รูปได้คำได้นะครับแต่อย่าเอาไม้ไปแหย่รูนะครับ
ไม่ใช่เมียงูฮะ สำหรับเดี๋ยวครับตอนนี้ข้างในเราถอดแล้วนะฮะถอดแล้วนะฮะ กิ๊บหนีบผม
เฮ้ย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 ถลอกหนังแดกไม้แล้วเฮ้ย
ผมไม่ใช่ปวก
เซ็กซี่ว่ะ
ใครวะน่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห แหม่คนโลกก็ส่งจังเลยนะน้องจูนกับน้องน้ำเนี่ย
แต่อย่าส่องมากนะครับเดี๋ยวมันไหม้
สำหรับวันนี้นะครับพวกเธอไม่ใช่ผู้หญิงกลางคืนนะ จะมีบางคนนะครับที่เป็นผู้หญิงกลางคืนนะครับแต่กลางวันเป็นผู้ชายนะ โอ้ไม่มี
เซ็กซี่ไว้ครับ นี่แหละครับความหนักแน่นความเร้าใจนะครับทุกตารางนิ้วของความบันเทิงครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบาเชียนวิเชียนเซาครับ อีกหนึ่งศูนย์ติดตั้งในย่านกบินบุรีครับ ติดต่อสอบถามตลาดที่ตลาดเก่ากบินบุรีกันได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบรูปแบบของการติดตั้งครับ งานซาวด์สวยๆ หรือว่าจะเป็นทางด้านปอนสเวนแอร์แอนด์ซาวครับ บ้านโคกกบินบุรีเรานี่เองครับกับเฮียเปียกครับ เฮ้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  อีกหนึ่งศูนย์ติดตั้งครับชั้นนำในย่านกบินบุรีเช่นกันครับ วิไรรัตคอแล้วครับกับเฮียกิ๊กครับ ไอ้ไอ้ไอ้คันเขียวๆตรงนั้น เสียงกลางกัดหูผมมากเลย
ชัดมาก
หรือว่าจะเป็นทางด้าน รัฐเทนเขาจะกันครับกับเฮียบอยครับ
และท่านใดนะครับที่ผ่านไปยังทางย่านสามศูนย์สี่ของรังนะอยากต้องการหมูสักโลนะแวะไปเลยนะครับตลาดกองไทยกับทีมงานเอกหมูสดฮะ ถามใครใครก็รู้จักนะสดเหมือนเจ้าของร้านนะ
แล้วก็อัปเดตกันอีกหนึ่งคนติดตั้งครับกับต้นคาเดียวครับ ยกไว้สัก
เฮ้ย
เน่เน่จ๋าเซ็กซี่โชว์หน่อยได้ไหม
โอ้โห
รูปสวยน้องบานเย็นจ๋าบานเย็นอยู่ตรงไหน บานเย็นลมพัดโบกโชยปิ้ว
เอาปลาเค็มมาด้วยเหรอลูก
โคโยตี้ยุคใหม่เลยพกปลาเค็มติดตัว สนุกเกอร์จ๋า เดี๋ยวเลิกแล้วเราไปแทงสนุกกันเลยเอาไหม เดี๋ยวจะตบดำลูกสุดท้าย
Let's go.
น้องส้มอยู่ตรงไหนน้องส้ม
รถเสียเอกครับรถเสียเอก ชูมือในลูก น้องส้ม
โคโยตี้ชื่อใหม่ไหมชื่อลูกชิ้น
ลูกกิ๊ก
อ๋อลูกกิ้งอะนะลูกกิ้งอะ ลูกกิ้งจ๋าอยู่ตรงไหนลูกกิ้ง แล้วก็ต้องพาไปกิ้งลูกมึง เรามาถึงหัวหน้าทีมครับสายฝนเย็น